ເອົາ ສະບາຍດີ FC ໝົດທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ມາພົບກັບຊ່ອງບ່າວເຕີຍ ມື້ນີ້ບ່າວເຕີຍຊິພາພີ່ພານ້ອງມາກິນທອດຊີ້ນໝູ ຫຼືວ່າຈືນຊີ້ນໝູ ແຈ່ວນ້ຳຜັກ เอาะหลาม เอาะหลามສູດບ່າວເຕີຍ ข้าวซอยเมืองสิงเองนะ มื้อนี้มากินข้าวปิกนิกนำอ้าย อาจารย์คำ 104 อันนี้
ว่าก็ได้
อาจารย์แก้ว 104 เนาะ อันนี้นี่อ้ายใหญ่เฮาเนาะ อาจารย์แอ นี่คืออาจารย์หล้า 104 แน่
อาจารย์เอกันวะ
บุญมีสายน้ำยา
บุญมีสายน้ำยา
อันนี้ขอโทษขออภัยเนาะ นี่เพิ่นชื่อบุญมีสายน้ำยา อันนี้คือมาเจอกับอาจารย์ใหญ่เฮาเอง <laughs> เอามากินข้าวเนาะบ่าวเตย มาเลย
น้ำนวดด้วยนะ ข้าวอย่าง
ลองซิมแกงเบิ่งดูอาจารย์คำ
มาบอกเนาะ
มาครับ
สุดยอด
เอาะหลามเฮานั่นนะ เอาะหลามแบบนี้ มันจะมีหวาย มีปี แล้วก็มีซี้นหมูเนาะ นี่เป็นซี้นหมูป่า
หนังงูกระทิง
<laughs> อาจารย์แก้วเฮามิดเลยนะช่วงนี้
<laughs>
กินเลย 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 นี่บ่าวเตยนี่กินอันนี้ก่อน กินซี้นหมู
ดังนะ เปื่อยเนาะ
70 50 นะ 70 30
มันดังมาเมื่อไหร่ก็เปรี้ยงป้างมาก่อน
มัมเข้าไป กินข้าวสามัคคี อยู่เป็นครอบครัวครอบครัวเลย เพราะว่าหลังจากรถเขาไปจีนแล้ว ได้มารอท่านอนอยู่แถวนี้นะ อ้อมอ้างบ่เต็น <laughs> อ้อมแอ้มบ่เต็น <laughs> ช่วงนี้อาจารย์ครับ บ่มีคำขวัญน่ะ
คิดบ่ออกเลย
ใส่ละตอน
<laughs> นี่ตอน
ก็ปล่อยมันเนาะ
ซี้นหมูแซ่บๆ เลย
จ้ะ คุณจายนี่ไปเหรอเนี่ย ไปร้อยเหรอเนี่ย
จริงๆ นะ ว่าตรงนั้นมืดเลยนะ
ดีใจ
แกง
เจ้า คนหน่อยนะ
Very good.
โอ้
เก่งหน่อยนึงใจ
นี่นะ
<laughs> ผู้ใดถืออันนี้ว่า
เก็บบอกว่าละจืดเนาะ หนังอันนี้ เป็นหนังปองเด้อ ตั้งแต่เฟซบุ๊กนั้นเขามาแอบมาเนี่ย ตื่นรถก็ใครปิ้นมาลองมาแรงไป เมื่อโหลควายเนี่ย ตื่นไปกันเลยไป
ตอนนี้ก็หายหมดเนาะ กับพนักงานเฮาเนี่ย อาจารย์คำนี่กินตอนเรา
แรงมันครบแล้วเนาะ
แต่คันบ่อยู่เฮ็ดเมนูก็บ่แซ่บแล้วแหละ บ่เป็นละ
ครับ ก็บอกกันไหนเนาะ บ้านก็เฮ็ดบ้านเนี่ย
เอา
การแสดงกันแล้ว
บ่ถ่ายแล้วแหละ
การแสดงทั้งนั้น
อ๋อ หนังป้อง หนำ โห หนำหนัง
มีบางหลายก็ลืมกินกับไว้
ฝนตก ตกแฮงไว้รับแถวรับนึงนะ
แค่ไม่อยากคุ้นเนาะ เข้าเขาแหลมเปิ้ลเนี่ยนี่หัว
คือพี่
กล้าปลูกเจ้าในเกียวเลย มันกุ้มปลาจอยในปลูกเกียวอันนี้ก็
เอาไป 10 มัน
คลิปนี้บ่มีมุกแล้ว ยอมแล้ว
ยอม คิดไม่ออก
เอาลุงชายมาลองมุก ลุงชายเขียวว่าอยู่ใต้เนาะ เอา มึงก็พูดว่าไม่ได้เบอร์ไง ผมย้อมไม่ถูก
เออ จืดแล้วก็จะหัน
ลุงชาย
เนี่ยมันหอมเพลงกันเหรอ หอมเพลงแบบอินเนอร์เนาะ
ใส่
มาเจออาจารย์ข้ามหมดอยู่แล้ว
โควิดก็ดีเนี่ย ลุงใส่ก็มีท้องใส่แล้ว
กินข้าวไปฝนตกมาแล้ว FC ทุกคนเบิ่งเด้อ ฝนเริ่มตกแล้ว มืดมาแล้ว
กินกันก่อน ไปเสาแค่เนี่ย
มันจะงูว่าเข้าดีเข้าไม่ดี
วันนี้ วันนี้ว่าคักแล้ว ไม่เพิ่งไงมันเปลี่ยนตั้งเจ้าหมา
เออใจเราดิเนี่ย
ตัวทำลายให้อยู่นี่ไป
ดาวอ่านใส่เด้อ
ก็อิ่มซะ
เอาเนาะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบายข้ามบ๊ายบายกัน ยกปัว <laughs> อาจารย์เกี่ยวมิดเลยไปเนี่ยไปก่อน